มาพ้อกับสาวเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็นี่ค่ะ หมกปลาแก้วเด้อค่ะ หมกปลาแก้ว ป๊าด ได้หลายหมกนะจ๊ะ หมกละ 20 บาทเด้อจ้ะ ผู้ใดบ้านใกล้เรือนเคียงกะ ส่งได้นะคะ ส่งได้ ถ้าสาวเจนรู้จัก <laughs> ส่งได้ ส่งได้เด้อจ้า ออเดอร์มามื้อนี้กะ 66 หมกเลยค่ะ ออเดอร์มื้อนี้นะ หกหมกแล้วนะคะ ฮะ ไม่หยัง หมกปลาแก้วนะคะ หมกละ 10 บาท เออ 10 บาทว่าซั่น 20 หมกละ 20 เด้อค่ะ โพดเว้าผิดนะคะ หมกละ 20 บาท สาม หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ 20 หมกนะคะ 20 กว่าหมกจ้า 20 กว่าหมกนะคะ เดี๋ยวสาวเจนจะส่งให้นะคะ เพิ่งแล้วค่ะ เพิ่งปรุงเครื่อง เพิ่งหยังแล้วค่ะ บ่าวพีก็เพิ่ง แล้วก็ห่อใบตอง เพิ่งเสร็จนะคะ พร้อมส่งนะคะ พร้อมส่ง พร้อมส่งเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย มาอุดหนุนสาวเจนด้วยนะคะ พร้อมส่งนะคะ บ่าวพีก็จักเฮ็ดหยังบัดนี้ ดังไฟอยู่ บ่าวพี บ่าวพีดังไฟทำอะไร ก่อไฟทำอะไรนะ บ่าวพีทำอะไรจ๊ะ
ทำกับข้าวจ้า สวัสดีครับ
ได้จักหมกฮะ
อันนี้ก็มีลูกค้าสั่งประมาณ 10 กว่าหมกแล้ว ตอนนี้นะ ลูกค้าสั่งมาถักแล้ว คนละสองหมก สองหมกครับพี่น้อง
จ้า
กินข้าวแลง หมกกินกับข้าวแลงครับ ลูกค้าสั่ง
จ้า อาจจะค่ำไปหน่อยนะคะวันนี้
ยังค่ะ
นี่ก็ 20 กว่าหมก
20 กว่าหมกค่ะ หมกละ 20 นะคะ หมกละ 20 ค่ะ หมกละ 20 ผู้ใดสนใจสั่งได้นะคะ บริการส่งถึงที่นะคะ สั่งได้ค่ะ สั่งได้ เดี๋ยวสาวเจนไปส่งให้นะคะ
ไปซื้อไว้ก่อนหมกหนึ่ง
เออ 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 ยุง ยุง จ้า ในการส่งถึงที่นะคะ จ้า
อายะเอาไว้ให้นุ่มในหมกหนึ่ง
นี่ค่ะ สาวเจนกัน ขอตัวไปดูก่อนนะคะ นะคะ
ใส่ไว้ในเงินขาย ขายเนี่ยนะ
จ้า จ้า คนที่นะ ติดตามช่องบ่าวพีกับสาวเจนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ